ตอนนี้ก็อยู่ที่นะครับ แปลงทดสอบ รถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด นะครับ ที่เป็น รุ่นใหญ่สุดนะครับ วางขายแล้วใน ปีนี้นะครับสำหรับ DC 120X นะครับ วันนี้เราก็มา ชม นะครับ ประสิทธิภาพในการเก็บเกี่ยว นะครับ แล้วก็มาทดลองขับนะครับ ซึ่งหลังจากปีที่แล้วนะครับ ที่เรามีการ จำหน่ายนะครับรถเกี่ยวคูโบต้ารุ่นใหญ่ ของเราไปนะครับ ก็คือ DC 108 นะครับ สำหรับปีนี้ก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่น DC 120X นะครับประสิทธิภาพในการเก็บเกี่ยวก็ ดีมากครับหน้ากว้าง 3 เมตร เครื่องยนต์แบบ common rail นะครับ ให้แรงม้าสูงสุด 120 แรงม้า พร้อมระบบช่วงล่างใหม่ด้วยนะครับ ปรับปรุงช่วงล่างใหม่ด้วย นะครับ เรามาดูกันแล้วก็ ลองมาสัมผัสกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นะครับผม